อ๋อไปฟิตเนสนะครับ แล้วก็พลาดนิดหน่อยครับท่ายาก
แสดงว่าช่วงนี้หักโหมหรือยังไง
ไม่ครับไม่ครับคือพลาดเองครับเพราะว่าปกติก็เล่นมีเทรนเนอร์ก็จะไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยอันนี้แบบฟิตไงครับมาเล่นที่บ้านเองอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกระโดดเงี้ยครับ
ได้ไปหาคุณหมอหรือยังครับ
นี่คืออาการเป็นที่กล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็น
ผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นเส้นเอ็นนะครับก็แบบคงแบบพลิกคงเป็นเท้าพลิกปกติครับแต่พอดีมันเพิ่งอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็เลยยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยยังแหยงอยู่อะไรเงี้ยครับ
ได้ไปหาคุณหมออะไรอย่าง
ครับ
อ่า
นี้ค่ะ
ก็ไปหาหมอมาครับแต่ว่าก็คือหมอก็บอกว่ามันไม่ใช่อาการที่ยังไม่ได้ถึงกับฉีกขาดอะไรเงี้ยครับแต่ก็ให้ยามากินเฉย
แต่ต้องเป็นอาทิตย์แล้วเหมือนกันเนาะ
นี้จะมีผลกระทบต่องานไหม
ครับก็ คิดว่ามันคือเพราะตอนโดนมันก็เหมือนเสียวๆแบบว่าแล้วเราก็แบบ ไม่กล้าแบบทำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็พอมันก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
จะมีผลกระทบต่องานหรือเปล่าคะจะต้องลดงานลงอะไรลงอะไร
ใช่ คือจริงๆก็ยังทำได้ครับอย่างวันนี้ก็แบบเป็นงานใหญ่ของเป๊ปซี่อย่างเงี้ยครับแล้วก็ผูกพันโตมากับเป๊ปซี่ก็เราไม่มาก็ไม่ได้ครับ ก็อยากมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอาจจะหนักไม่ได้เท่าไหร่เพราะตอนแรกมีแบบเตะบอลอะไรเงี้ยครับตอนแรกนึกว่าเตะบอลเป็นบอลจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคือตอนนี้มันก็ยังยืนขาที่เป็นไม่ได้เท่าไหร่
ช่วงนี้มีอะไรที่แบบว่าเรารับไว้แล้วแบบไม่ไหวจริงๆไหม
ก็ยังไม่ค่อยมีนะครับคือช่วงนี้ทำเพลงเป็นหลักเงี้ยมันก็จะค่อนข้างโอเคหน่อยเพราะอยู่ในห้องอัดก็ยังไม่ ต้องทำงานหนักมากอะไรเงี้ยครับยังนั่งอัดได้
ตอนนี้ทำไปกี่เพลงแล้วคะ
ครับตอนนี้ทำเสร็จไปเพลงหนึ่งแล้วครับ
ชื่อเพลงอะไรอะคะ
ใช่ครับ
ชื่อเพลงอะไร
ตอนนี้ยังบอกเขาผู้ใหญ่ยังไม่บอกชื่อเพลงอะ
เป็นแนวไหนคะ
คงเป็นแนวเพลงรักเพลงรัก
เออ
แต่งเองครับเป็นเพลงแรกที่แต่งเองใช่นะครับ
เปลี่ยนแนวใช่ไหมครับเปลี่ยนแนวเรียกว่าเปลี่ยนแนวไหมครับ
อ๋อไม่เปลี่ยนนะครับคือตบบอกว่าเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วนะครับคือก่อนหน้านี้เรามีแต่เพลงที่เขาแต่งมาให้เราร้องอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแนวที่ยังไม่ได้เป็นตัวเราเป็นตัวตนเราล้วนๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นเพลงที่แต่งเองเพราะฉะนั้นมันคือเรา
นี่เป็นแรงมีแรงบันดาลใจมาจากไมค์ด้วยปะคะ
ไม่นะครับเพราะว่าเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับใช่แล้วก็ต้องอ่านบทแล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวบทตัวละครเงี้ยแล้วก็ถ่ายทอดมาออกมาครับ
พอจะบอกได้ไหมคะว่าภาพยนตร์เรื่องอะไรเอ่ย
อะไรนะครับ คนไหนเมื่อกี้
ภาพยนตร์เรื่องอะไรเอ่ย
ภาพยนตร์ชื่อเรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากครับผมใช่ครับ
อะไรนะ
ตุ๊กแกรักแป้งมากครับ
ของค่ายอะไรคะ
ของเป็นในเครือเมเจอร์ครับ
เขาบอกแต่งมาให้เหรอ
ใช่ ผมเล่นเป็นตุ๊กแกครับเป็นคนที่ชื่อตุ๊กแกนะ
เป็นตุ๊กแก
เล่นกับใครคะ
ครับไม่ใช่เป็นตัวตุ๊กแกครับ
เล่นกับใคร
เล่นกับน้องเพลงครับน้องเพลง
ไม่ได้เป็นเพลงที่เขาแต่ง
แล้วก็อย่างเราไม่สบายอย่างเงี้ยก็อาทิตย์หน้าต้องไปคิว
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าอาการเป็นยังไงมั่งเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นไม่ได้ก็ไม่อยากให้งานเสียเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าเราฝืนๆหน่อยก็ยังโอเคอยู่อะไรเงี้ยกินยาแล้วก็พยายามพันให้มันสแตปให้มันแน่นไว้อะไรเงี้ยก็น่าจะยัง
มีแนวโน้มว่าจะ
เราไปประเทศไหน
ชื่อเพลงยังไม่ออก
ยังไม่ทราบผมก็ไม่ทราบคิวล่วงหน้าเหมือนกันอาจจะจีนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ
อย่างเรื่องหนังนี้ถ่ายทำเสร็จหรือยังคะ
ครับ หนังนี่ตอนนี้ก็ 80% นะครับคิดว่า 80% น่าจะประมาณนั้นก็ตอนนี้เขากำลังตัดต่ออยู่ดูว่าจะต้องถ่ายเพิ่มมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
เพลงประกอบละครนี่คือเราร้องคนเดียวหรือว่า
เพลงประกอบ ภาพยนตร์ใช่ ร้องคนเดียวครับร้องคนเดียวเป็นเพลงเดียว ครับใช่ครับเป็นภาพยนตร์เรื่องที่บอกไปครับ
กล้าทำถึงไอ้คดีจบหรือยังฮะเรื่องราวที่วุ่นวายอยู่
ก็ตอนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่เขาจัดการไปแล้วครับทางทนายอะไรเงี้ยก็คงฟ้องแหละครับแต่ว่าก็คือผมไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้คือเกี่ยวข้องแต่ว่าไม่ได้รู้รายละเอียดรู้เรื่องอะไรเงี้ยครับ
เขาได้ ทางเขาได้ออกมาขอโทษ
แสดงว่ามีการไปแจ้งความแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม ไม่ทราบครับก็คือผมไม่รู้เลยแต่เท่าที่ทราบก็คือเขาก็ไม่ได้ติดต่ออะไรเท่าไหร่เลยอะไรเงี้ยครับ
แล้วทางเรามีติดต่อแบบพยายามติดต่อไปหาเขาอีกไหมคะ
ก็พยายามคือจริงๆพยายามมาเป็นหลายอะไรเงี้ยใช่ใช่คือก็มันอาจจะมีปัญหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้พูดความจริงอะไรเงี้ย
เขาโก ที่เขาโกหกมีโกหกแบบอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ตั้งแต่ตอนติดต่องานแล้วครับก็คือมันเหมือนมีอีกมี เหมือนที่เราเข้าใจกันตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยครับคือเปลี่ยนไปหมดเลยทั้งข้อตกลงทั้งเรื่องของตัวเลขหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยครับก็คือมันไม่ค่อยตรงกับเรื่องของวันเรื่องของเวลาที่เขาจะต้องทำงานกับเราอย่างเงี้ยก็มันเกินไปหมดเลยอย่างเงี้ยครับทำให้เราเสียงานด้วยครับ
ทางฝ่ายนั้น ได้มาขอโทษเราโดยตรงอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ก็เขาก็ขอโทษอะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้แก้ไขอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคือจากนี้ผมก็ไม่ได้ทราบว่ามันจะไปเป็นยังไงแต่ว่าก็คงดำเนินคดีตามปกติแต่ว่าผู้ใหญ่เขาเป็นคนทำ
แสดงว่า หลังจากที่มีข่าวเขาติดต่อกลับมาใช่ไหมครับ
เป็นไม่ใช่ตัวเขาเองนะครับเป็นรู้สึกจะเป็นภรรยาหรือว่าแฟนหรือว่าใครที่รู้จักกับเขาอะไรเงี้ยผมเองไม่ทราบเรื่องนั้นครับ
แต่ตอนนี้คือดำเนินคดีนี่คือฟ้องร้องเยอะแยะคดีอะไรบ้างฮะ
สิ่ง ก็คง เป็นอย่างนั้นไป
กล้ารู้ไหมฮะฟ้องร้องคดีอะไรบ้างที่ฟ้องร้องกัน
ก็คง ผมไม่ทราบเรื่องของเดี๋ยวพูดไปจะผิดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูไม่ดีก็ไม่ทราบ
เรารู้สึกไงบ้างอยู่ๆแบบได้มาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความเรายังเด็ก
จริงๆจริงๆไม่ได้รู้สึกดีหรอกครับไม่มีใครอยากเจอเรื่องแบบนี้แต่ว่าในฐานะของคนที่ทำงานในวงการเนี้ยคนหนึ่งผมรู้สึกว่ามันก็ ผมว่าดีที่มันได้เจอกับตัวเราแล้วเราได้มีโอกาสที่จะบอกมีโอกาสที่จะแชร์ประสบการณ์แบบนี้ออกไปอะไรเงี้ยครับให้หลายๆคนอาจจะระวังตัวมากขึ้นหรือว่ากล้าที่จะพูดกล้าที่จะบอกเพราะว่าถ้าเราเก็บมัวแต่เก็บเงียบไว้อย่างเงี้ยครับมันก็จะมีคนแบบเนี้ยที่แอบอ้างหรือว่าทำอะไรที่มันไม่ถูกจรรยาบรรณอย่างเงี้ยแล้วก็ไปหลอกคนอื่นต่ออย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วมันเป็นชื่อของประเทศไทยด้วยก็ขอให้ ก็ขอให้มันเป็นประสบการณ์ที่ดีเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆคนแล้วกันผมก็แค่นั้นผมก็โอเคแล้วครับ
อย่างที่ยูนิเซฟเขาได้ออกมาแถลงการณ์อย่างนี้เราทราบ
ใช่คือผมเองต้องบอกตรงนี้เลยว่ามันเป็นคำพูดอ้างของคนที่ติดต่องานล้วนๆเลยว่าเขาทำงานร่วมกับทางยูนิเซฟหรือว่าทางยูเนสโกอะไรเงี้ยแต่ว่าผมเองก็ไม่เห็นว่าพอไปถึงงานแล้วจริงๆก็คือไม่มีเรื่องแบบนั้น ไม่มีสัญลักษณ์ไม่มีหรือว่าอะไรก็ตามที่เราจะเห็นว่ามันเป็นเกี่ยวกับทางองค์กรเขาอะไรเงี้ยเข้าใจว่าเขาต้องออกมาพูดแต่ว่าจริงๆก็ คือผมก็ที่บอกไปทั้งหมดก็คือคำที่เขาอ้างอะฮะคนที่ติดต่องาน ก็เพราะฉะนั้นก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
อันนี้เรามีนัดครั้งต่อไปหรือยังที่จะต้องไปเจอเขาที่ศาลนัดอีกที
ครับ คือเป็นเรื่องผู้ใหญ่แล้วครับเรื่องนี้ผมไม่ทราบเรื่องรายละเอียดต้องถามผู้ใหญ่ถามแม่หรือว่า
คือตัวเราก็ไม่ต้องไปไม่ต้องอะไรใช่ไหม
ครับ คิดว่าไม่น่าเกี่ยวจริงๆผมก็จริงๆผมเป็นไม่ได้ผมไม่อยากไป <laughs> ก็ต้องดูว่ามันเป็นยังไงอะครับ Can we just do interview
โอเคไหม
In a minute please.